Yo what's up ดูเองไปดูไฮไลท์เลย ไป เฮ้ยลงน้ำลงน้
ตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
ปัง
ำลงน้ำ
กูเอง
ไม่ไม่ไม่
อุ้ย
เอาให้ลงน้ำไปลง
อุ้ย
ไป
น้ำ
โอ้ ไป
โอ้ย
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะ ไปดูกันลุย
น่าจะอ่านตั้งแต่ตาแรกอะ
อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมอันนี้ฝนตกอ่ะ
หมดแรงแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าเกิดเอาฝนตกเลยกูว่าหานะ
โอ้ยฝนตกอีกยอด
พร้อมยัง
เอาดิ
ไป
อ้าวคนชุนแล้ว
ใครเป็นโจรอ่ะ Chipadeus Hub โอเค
เวง
โอ้โหท่าเรือว่ะ
อ้าว
ท่าเรือดักยากนะเนี่ยมันไม่มีซอยอ่ะ
มีน้ำด้วยมีน้ำ
โอ
อ๋อวนอ้ยู่แค่ท่าเรือวนอยู่แค่ท่าเรือโอเคโอเค
ขัง มีน้ำโอ้โหท่าเรืออย่างนี้เรียบร้อยดิครับ
โหไปเป็นหนูเลยเฮีย ไอ้หนูมานี่
โอ้มันรอ ดซุ้มรถ10 ล้อได้เลยเฮีย
โห
โอ้ยมันอยู่ข้างบนน่ะขึ้นยังไงไอ้ข้างบนน่ะ
ถนน เฮ้ยเข้าได้เหรอ
เข้าได้เฮ้ยชนทางนี้
ไม่เอ้ยข้างหลังคนนึงข้างหลังคนนึง
เรียบร้อยถอยถอยถอย
กำลังไปครับจ้า
มาครับมาครับ
กำลังไปครับ
มาครับหมู
โอ้ยโอ้โอ้มึง
จ้ามาแล้ว
ผมเอาอยู่ผมอยู่
ใจเย็นดิไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห ซิกแซกมาละแก๊กก๊อกนะตอนนี้ไปขวา
จากคุณไป
ตามอยู่
ออกขวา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 
ชน
นี่ไง thank you เพื่อนอุ้ยความ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ดัก เป็นแบงค์ลอยเลยวะ นี่ติดบังเกอร์แล้ว
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตามไปตามไป
ผมอยู่นี่ครับคุณผู้ชม
อ้าวจบแล้วครับ
อ้าวเรียบร้อยอ้าวไอ้เฮียแล้วไง
จบแล้วครับ
เฮียแล้วอันนี้เฮียแล้วอันนี้เฮียแล้วอันนี้เฮียแล้ว
อย่าให้มันออกสวย
โอเคโอเคโอเค
แบงค์ทางนู้นแบงค์
โอ้ยไปได้ไปได้ไปได้
โอเคโอเค
จนตกน้ำจนได้ตกน้ำ
โอเคออกขวาออกขวาได้
โอ้ย กู
พุ่งเหรอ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียแล้วไงเฮียแล้วไง
โอ้ยติดผมติดใต้รถ
เฮียแล้วไงเฮียแล้วไงออกได้ออกได้ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว โอ้ทางเซ็กแซกมันน้อยจังวะทางเนี้ย
ดัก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 คนนึง
โอ้แม่งรอดใต้
โอ้โหมันลอดใต้นี้เลยอ่ะเอเค
เจอกันเพื่อน ไปแล้วครับออกซ้ายไป คุณตำรวจ ยังไงสิ
โอ้โหเข้าทางนี้เอเค
ยังไงสิ
จัด ได้มันหนีไปได้
ยังไงมันต้องวนกลับมา
นี่ฝึกดิฟตัวเอสมาตาม ดิฟอุ้ย
นี่มามาเอา
อุ้ยดิฟวงอุ้ยโอ้โห โหใจเย็นดิใจร้อนกันจังวะ เอาแล้วเอาแล้วคุณตำรวจมาไง
สวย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 
โอ้ยชิบหายแล้ว
ชนแล้วชนแล้ว
thank you
ชนแล้ว
thank you เพื่อน
ผมอยู่ซ้ายแล้วเร็ว
ดักแล้วดักแล้ว
ปิด ปิด
โอ้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ยเอา
ปิด โอ้ย
โดนหนึ่งทีเอ้ยอีกหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
อีกหนึ่งศพเออสองโอ้จุกจุกไอ้สัตว์จุก
โอ้ย
รู้จักว่าเด็กขี้จุกไอ้เหี้ย
มี8 อันแล้ว
ผมจุกอยู่ครับผมจุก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 
โอ้ยชนเสา ดักเอา เจ้าหน้าที่แบงค์คุณพลาดอีกแล้ว
ผมจุกอยู่ผมจุกอยู่
โอ้โหเข้ารูนี้เลยเหรอโอ้ย
มันมีเข้าก็เข้าสิวะ มันมีเข้าก็เข้าสิวะโอ้โหทางตรง
ให้ไปยังไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ทางตรง ทางตรงซะด้วย
<coughs> ชนให้ตกน้ำ
เอ้ยมันขึ้นไปนู่นแล้ว
ทางตรงซะด้วย
ไปอ้อมอ้อมอ้อมหน้า
โอ้โหแรง แม่งเอ้ยติดเทอร์โบมั่งได้ไหมเนี่ย
สวยแบงค์สวย ไม่สวยแล้วแบงค์
เบรกไม่อยู่อะ
เฮ้ยลงน้ำ
ตกน้ำตก
ลงน้ำ
น้ำตกน้ำ
ปัง
ลงน้ำไอ้เหี้ย
ตาย
สวยสวยสวย้
โอ จบจัดไอ้เย้ย
เฮ้ย5 จุดมีเวลา5 จุดมีเวลาไปนู่นแล้วมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
โอ้ยอยู่นู่นเลย
โอ้ย
โคตรไกลเลย
แม่งเอ้ย
มันจะไม่ทันตอน ตำรวจชนกันเองนะ
เหี้ยกระเด็น
มาครับมาครับ
กระเด็นเป็นกระป๋องเลยอะเมื่อกี้
สวัสดีคุณตำรวจ
โอ้โหไปใกล้จุดเลยเกิดใกล้จุดเลย อย่าบอกนะไม่รู้เล็กๆที่เกิดออกได้
จะจับผมอย่างนั้นเหรอ
ดักดัก
พลาดแล้วครับคุณตำรวจอุ้ยโอ้โหหน้าไปทำอะไรมาอยู่งั้น ออกซ้าย
ไปซ้ายไปซ้าย
แล้วเจอกันคุณตำรวจ
คิดว่าสีแดงน่าจะแรง3 เท่าเหรอ
แน่แน่
เออสีแดง
รู้ทันอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคุณขับเลยทุกรอบเลยสัตว์
ไปยังไงวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยทางอะไรครับเนี่ยคุณพามาทางอะไรเนี่ย
แน่
ทางสายตรง
ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
ทางสายตรงซะด้วยโอ้โห
อยู่อยู่
โอ้ย จบหยุดหยุด
อยู่แล้ว อย่าดิ
แจกนิ้ว แจกนิ้ว แจกนิ้วให้ด้วย
สวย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 โอ้โห
ผมยังอยู่นี่ผมยังอยู่นี่
10 วิ10 วิ4 จุด ผมรู้ผมรู้
จบแล้วคุณ
กี่วีนะกี่
นี่ผม
จบแล้วคุณ
วีนะกี่วีนะกี่วีนะ
รู้
จบแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
นี่ผมยกนิ้วให้ด้วย
อุ้ยติด
สวยสวยสวย
ผมยกนิ้วยกนิ้วเอาไป
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
ไอ้นี่มันดีว่ะชนตกน้ำฮาดี
ลอยเลย
เหี้ยลอยเลยสัตว์
สวยสวยมัน
มันอะไรมันคนเดียวมึงชนเอาชนเอาเนี่ย
อ่า
นี่รถ
อ๋อใครเป็นโจรใครเป็นโจร
เหมือนเดิมครับมิสเตอร์บีน
ขับดีด้วย
อัดตกน้ำอย่างเดียวตัวเนี้ย
<laughs>
เอาไม่อยู่ไม่งั้นเอาไม่อยู่
ใจ ใจร้ายจังนะครับ
เรียนด้วย
เสียนมินิด้วย เปิดห้าดาว
อันแน่ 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 อันแน่เออถอยดักอยู่ถอยดักอยู่ถอยดักอยู่
ชิปเด้
อันแน่ออกขวาแล้วออกขวาแล้ว
เลยไปไกลแล้วครับโอ้โหรถมันแรงจัง
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำไม่ใช่ตำรวจนะไอสัตว์ไอโจรลงอ่ะ
ติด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 โดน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 
ซ้าย
ตัก
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
หายจนน้ำไหมลงน้ำไหมลงน้ำไหมลงน้ำ ไอ้กุน ไอ้กุน
เฮ้ยหน้ายุบไปข้างหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเยอะติดสปีดไปนู่นแล้ว
จังหวะนี้
ชนมันเออ
โอ้ย
สวยแบงค์โอ้
อยู่อยู่อยู่แล้ว
โอ้ ย
เรียบร้อยมันติดหน้า
สวย
ปิดหน้าแล้วปิดหน้าแล้วเรียบร้อยคัน
โอ้ย
ไป
นี้มันต้อง
โอ้
เกิดใหม่ไอ้หนู
อย่างนี้
เรียบร้อย
เฮ้ยมึงมันยังไม่กด respawn
กดแล้วกดแล้วแบงค์เอาขวาแบงค์ลงขวาซ้ายแบงค์ไปซ้าย
โอ้โหไปนู่น
มันตรงมันตรงมันตรงสิไม่นู่นสิไม่นู่น
มึงเอาสักทางดิจะไปซ้ายไปขวา
เฮ้ยกูจัดการเองอ่ะดักเลยพวกมึงอ่ะอุ้ย
คุณตำรวจเฮ้ยไปนู่นอะไรเหี้ย
ชน
อุ้ย
เอาให้ลงน้ำเอาให้ลง
อุ้ย
ไป
น้ำ
โอ้ เหี้ย
สวยล็อกสวย ล็อก
ทุกแมป
ล็อกล็อกแล้วชน
เรียบร้อยเฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
แต่ละจุดมันไปเก็บยังไงเนี่ย
ต้องเข้าลืบไปอะเข้าลืบเข้าลืบ
ไปไม่ได้พวกกูก็ไป
เขาลืบ เขาลืบไปเลย
เข้าลืบไป
ไอ้คุณเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวอ่ะเลี้ยว
โอ้
เลี้ยวเลี้ยวเอ้ย
ย
ออกซ้าย มานี่
โอ้ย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 
ไอ้อย่าเบรกไอ้มันอยู่มันอยู่มันอยู่
โอ้ย
กูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วออกไป
สวยดัก
โอ้ย
ติดติดติดปิดปิดสวย
ถอยปิดถอยปิดโอ้โหรถ
อย่าให้ถอยอย่าให้ถอย ปิดไว้ ปิดไว้
ไอ้เหี้ยโอ้
เออเออเออ
ปิดหลังปิดหน้าปิดหลังปิดหน้าเออ
โอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยจบจบจัด
เรียบร้อยแล้ว อัดเข้ามาไหมอัดเข้า
จบจัด
อยู่อย่างนี้นาทีครึ่ง เฮ้ยเกิดได้อีกแล้ว
เกิดได้อีกเหรอ
ได้แต่มันเสียเวลา
ไอ้เหี้ย
มันกลับไปมันกลับไป
โอ้แม่งพาตำรวจหัวปั้นหมดแล้วไอ้เหี้ย
หัวเชื่อมหมดแล้วเหรอ
หัวเชื่อม
อีกแล้วจบจัดอีกแล้วโอ้ยจบ
เฮ้ย
โอ้ จบจัดเลยด่านนี้
น่าอยู่เลยรถแต่ละคัน
รีสามรอบ
โห
ล่างเหี่ยวหมดเลย
เรื่องโหเรื่อง
จับ
จริงด้วยโอ้จริงด้วยโอ้ยสีแดงซะด้วย ช่างเป็นสีที่โปรดปราน
สีแดงแรงสามเท่า
ต้องมา4 คันนะพวกมึงอ่ะบอกให้
มึงชัวร์เหรอไปทางนั้นน่ะ ทางนั้นมันติดนะเพื่อน
มีประ
<coughs>
ไม่มันติดกู
จำ
เฮ้ยชัวร์ว่ะมันชัวร์ว่ะ
เอาเรียบร้อยสองคัน
ให้มันยากกว่านี้หน่อยไหมเพื่อน
ตกน้ำดิอย่างนี้ตกน้ำดิ
มาดิครับ
วางดับ
มาดิครับ
คนนี้เก็บเร็วอะน้อง
ไม่ไม่ไม่
โอ้ย ไปหมด
ไอ้
ไปหมด
สามคัน สามคัน
โอ้โห
อุ้ยตายเถอะ
โอ้ตำรวจก็มาด้วยเหรอ
ไปหมดอะ
โอ้ยโอ้ยติด
เกิดอีกแมปเลยเหรอ
ทำไมวะ
คน
มาแล้ว
แบบนี้ไม่สวย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยออกได้ไงเนี่ย
เฮ้ยถอยถอยถอยโอ้ย
แบบนี้ไม่สวย
นิดเดียวเอง ชนไปฟิวชนไปชนไปเบียดไว้เบียดไว้
เฮ้ยออกตัว
<laughs>
โอ้ยล้อมล้อม
ใครกลใครกลใครกลแปดทิศใครกลแปดทิศใครกลแปดทิศ
ไปนะไปนะไปได้นะบอกก่อนนะ อุ้ยโหตู้คอนเทนเนอร์บินเลย
ทำตามแผนที่วางไว้สิวะ ทุกคน
พออีกแล้ว
เอ้ยโอ้ขอบคุณ ขึ้นไป
เฮ้ยใครมานี่วะ เลยเพื่อนเลย
รู้ดีจริงๆไปนู่นไปนู่นไปนู่น
หลังคนนึงโอ้โห มันชนมันชนมันชน จบจัดครับแบบนี้
เอ้ย ตำรวจครับ
มึงทำมึงเสียเวลาเนี่ยรู้ไหมเนี่ยพวกคุณ
ตำรวจคว่ำ
เฮ้ยเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
ตำรวจคว่ำ
เอา โอ้
ดันไว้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 
เบียด เบียดไปเบียดไป
บีบซ้ายบีบขวา
เบียดไป
เอาแบบนี้แหละ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยมันถอยได้มันถอยเขารู้ได้ ว่าไงเพื่อนเฮ้ย
ไปไม่ได้ โอ้ยไม่ทัน
เฮ้ยไปไหน เอา
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกโอ้ย
โดนว่ะ
โอ้โหไอสัตว์ ไอ้เหี้ยล็อกหลบเป็นยิบมันเลย
ใหญ่กูขำกูเหนื่อย
ไม่ได้
<laughs>
<laughs> อุ้ยแม่งเอ้ยนี่กูแม่งจะมาทางนั้น
ปัดตูดนะปัดตูดนะ
มาแล้วมาแล้วเจ้าหน้าที่มาแล้วครับจ่าเข้ารู้ครับเข้ารู้
มาแล้วครับจ่าพร้อมแล้ว
ไป
ไม่ให้ไปครับ
โอ้โห
ถอยหลัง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 
ไม่ให้ไป
เฮ้ยเวลามันเหลือน้อยแล้วเพื่อนไม่ใช่เวลาเล่นนะเนี่ย
ไอ้ยี่นี่มันอำจะชนะสองตาติดเลยไม่ได้เลยโอ้โห
โอ้ยดังโหด อย่างเข้ม
บอกแล้วว่าโดมินิก
หาจังหวะตกน้ำ
ตกหมดอะหมดแก๊งหมดกรมตำรวจอะ
คือเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
กูเห็นแล้วกูเหยียบ120
เดี๋ยวร้อยยี่
ไปด้วย
<laughs> แล้วคราวนี้ใครเนี่ย จานแบงค์เหรอ
แบงค์อะดิ
อ้าวจานแบงค์นี้ก็รู้เรื่องเลยครับ
เจ้าหน้าที่
นั่นแน่
โอ้ยไปครับเจ้าหน้าที่
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน
อ้าว
<laughs> เฮ้ยมึงจะชนทำไมเนี่ย
เอา
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
รู้แล้วทำไมไปดอมรอด ดอมไม่โดนจบจัดแบบนี้
มันดันว่ะเฮ้ยเพื่อนไปแล้วมันไปแล้วเพื่อน
มา เต็มเต็ม
ไปละ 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 ไปละไปให้ได้ละต้องหาไปให้
เฮ้ยไปไหนล่ะ อยู่ด้วยกันก่อนดิ <laughs> อีกแล้ว ไอ้เหี้ยค่ายกลแปดทิศ เบียดใหญ่เลย
ใครคนแปดทิศ ไอ้ยุ้ยไม่ได้สามก๊กไอ้
โอ้กูเข็ด
ค่ายกล
สัส
กูเข็ดปากมาแล้วเนี่ยนี่ป่าชิบหาย
ไอ้สัส ไปไหน
เอาให้ลงน้ำเอาให้ลงน้ำ
2 นาทีอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหตีวงโอ๊ย
โอ้ย คุณตีวงกลางไปแล้วเนี่ย
ที่วงก้างอะ
เออ แล้วพูดไม่ชัดแล้ว
ไปไหน
ตกน้ำตกน้ำ
ไป
ยังมันไม่ลงไอ้สัส
อุ้ยมันหนีรอดไปได้
แม่งดุจัด
มันหนีรอดไปได้ ไป
โอ้ย เร็ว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 
เรียบร้อย เรียบร้อย
ตำรวจมันเถื่อนไงวะ ตำรวจเมืองไหน
ไปไหนเพื่อน
โอ้ยโอ้ย
ไปไหนมึงจะไปไหน
เหนื่อย
เอกดี
เอาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลย
ใจอ่อนให้
ว่าพวกพกเบรกมาด้วย
โอ้ย
เราจะสู้คนที่ดูเดอะฟาส10 รอบได้หรือไม่
สู้ได้สิวะ
ทำอะไร
มันได้แค่ดูนั่นแหละอุ้ยโอ้โห
โอ้ย
เยเด้อ
หน้ายุบหมดแล้ว
โอ้ยลุกไปชน <laughs> เครื่องแบบบี้ไปแล้วอะ
ไอ้
เครื่องไม่เหลืออะไร
ออกกลับซ้าย
เครื่องจากสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมอะ มาแล้วคุณตำรวจ
โอ้ยไปเอาไปนู่นเลย
โอ้ยออกโอ้โหมีรูไอ้สัส
ไปนู่นเลยครับ
เวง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  โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ฟิวไอ้ฟิว
ไปรูหนู
มึงไปไหน
เอ้า ต่อยไหนวะเนี่ย
โอ้ย
เวลาข้างหน้า
พวกล็อกอย่างเดียวเลยไอ้สัส หาหลืบเข้าอย่างเดียวเลย โอ้โหติด เฮ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะอันนี้มันเอาอ่ะ
งานนี้
โอ้ ยุ่ยหมดเลย เละเป็นกระดาษทิชชู่เลยสัตว์
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
เออเหนื่อย
คากามค้าง